สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังถึงเทศกาลก็อยากจะทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่รู้เบื่อ
สวัสดีค่ะโอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นจนนมหกนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพียวเพียวตามติดชีวิตแบบเพียวค่ะ วันศุกร์แล้วเย่เย่ปีใหม่จะแบบใกล้มาทุกทีแล้วนะคะ จะไปไหนกันมาเล่าให้ฟังด้วยนะ นี่นี่นี่ปีใหม่เขามีธีมแล้วนะเขาจะใส่สีขาว ตอนรับความแบบว่าสว่างไสวความบริสุทธิ์สวยงาม เตรียมตัวได้เลยนะว่าจะไป จะบอกจะไปเสียตัวใช่ปีใหม่จะไปเขาดาวน์ที่ไหน <laughs> เขามีแผนแล้วนะ ก็ปีใหม่นะคะ ก็จะแบบว่าอยากจะไปแบบต่างจังหวัดกับเพื่อนๆหรือไม่ก็กับคนพิเศษนะไปเขาดาวไปเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ แต่ก่อนเราจะมาเม้าท์มอยกันเนี่ยว่าเราจะไปไหนกันนะคะ ในช่วงปีใหม่เนี่ยขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเพียวอัปเดตก่อนเลยละกันค่ะโอ้โหวันนี้นะคะจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตก็ต้องติดตามกันค่ะ มาดูคลิปแรกเลยดีกว่าจะมีอะไรนะจ๊ะไปดูคลิปแรกกันเลย
あらささやりびたびびんたばり。
นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปไหนเลยปิดเทอมแล้วด้วย ปิดเทอมแล้ว อยู่กับพี่กิ่งดีกว่ามีมะม่วงในตู้เย็นหนูจะทำยำมะม่วง นั่นแหละ นั่นแหละเพราะเพียวซื้อมาว่าอยากกินของเปรี้ยวๆครับ แต่งหน้าใสๆเบาๆแล้วก็มีรอยสิวเบาๆ โอเค ไปหากินข้าวกินมะม่วงเปรี้ยวดีกว่า
ดูแม่ซื้อกางเกงดิพี่ไปตัดขาให้เนี่ย
แม่ซื้ออะไรมาคะ
กางเกงเนี่ย
นี้นะคะก็เป็นคลิปที่แบบว่าเฮ้ยสอบเสร็จแล้วฉันโล่งใจมากเลยวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันหยุดแล้วปิดเทอมแล้วเรียบร้อยนะคะก็นอนอยู่บ้านสบายใจเฉิบแล้วก็แบบว่าอารมณ์แบบไม่มีอะไรทำไม่มีทำก็แบบว่าถามแม่บ้านว่า มีลืมว่าวันนั้นไปตลาดมาแล้วไปซื้อมะม่วงเปรี้ยวก็เลยถามว่ายังมีมะม่วงเปรี้ยวอยู่ไหมเพราะว่าอยากกินมะม่วงเปรี้ยวมากเลยนะคะมันเป็นคนที่แบบชอบกินของเปรี้ยวๆตลอดเวลา ไม่ได้เกี่ยวกับท้องเลยนะคนชอบกินของเปรี้ยวเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะที่รักมันเกี่ยวว่าเวลาเรานอนน้อยใช่ปะแล้วตื่นเร็วแล้วแบบว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราผื่นผอมอ่ะ พอกินของเปรี้ยวๆปุ๊บหายเลย นั่นแหละ ก็เมาท์มอยไปแค่นั้นไม่มีอะไร มาดูคลิปต่อมาบ้างคลิปที่สองมาคลิปอะไรนะ ต่างรอแบบว่าเบรก
เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่ หัวใจ
หยุดที
เบอร์โทร
อะไรนะ ไม่พูดแล้วไม่มีอะไรจะพูดนี่คือพักกองอยู่นะถ่ายหนังกันอยู่
โดดนี่ร้อนนะชิวง่าย
ไม่พูดแล้ว
มีอะไรจะบรรยาย
โอ้ยขาน้ำตาไหล เอาดิเอาดิ พูดตรงๆนะ คือคุณแม่ต้อมเนี่ยจะไม่รู้ตัวนะคะว่าโดนเพียวเนี่ยเอามาออกรายการแล้วเรียบร้อยค่ะ คือเพียวกำลังจะถ่ายคลิปอัปเดตทั่วไปว่าวันนี้นะคะเพียวมาถ่ายหนังค่ะนี่คือกองถ่ายหนังนะคะในเรื่อง ความรักทำให้ฝรั่งตาบอดซึ่งเพียวเป็นนางเอกนะคะพระเอกคือพี่โจ๊กที่เล่นเรื่องอหิงสาจิโกมีกรรมเรื่องโกขับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือบรรยากาศในกองและนี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกที่เพียวเป็นนางเอกแต่ว่ามันเป็นหนังสั้นคือเรื่องภาพยนตร์เรื่องนึงเนี่ยมันจะมีเรื่องสั้นๆใน3เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันเข้าใจป่ะเหมือนอารมณ์สี่แพร่งอะในเรื่องเดียวเนี่ยจะมีทั้งแบบ 3-4 เรื่องอะไรอย่างงี้นี่คือบรรยากาศในกองคือว่างแล้วคุณแม่เขาก็ทำผมให้นี่จะถ่ายคลิปซะหน่อยนะก็เต้นใส่เต็ม <laughs> คิดถึงมากบอกตรงว่าถ้าเกิดคุณแม่มีโอกาสได้เจอในรายการนี้หรือว่าใน YouTube ที่แบบจะเอาลงย้อนหลังนะคะก็จะบอกว่าคิดถึงคุณแม่มากเลยอ่ะแบบไม่ได้ยินแล้วเหงาหูมากเลยนี่ไปกองถ่ายนี่เฮฮาเพราะคุณแม่เลยเนี่ยดูแกล้งดูแกล้ง สนุกมากชอบมีความสุขมากๆเลยนะคะ มาดูที่คลิปต่อมาจะเป็นอะไรนะคะ ไปชมกันเลยคลิปที่ 3 วันนี้มีอะไรจะมาเมาส์มอยคือเมื่อวานนี้แบบว่างมากใช่ไหมก็เลยแบบดูอะไรนะชิงร้อยชิงล้านย้อนหลังเผอิญเจอพี่แมลงเมี่ยงจ้า
โอ้เต็มเลยรู้เลยอยู่ไหน
เจอพี่แมลงเมี่ยงเสร็จปุ๊บไม่เท่าไหร่นะเว้ยแบบว่า
นั่นไง
คิดว่าแบบว่าจะไม่เจอตัวจริงวันนี้เราเจอแล้ว
นะ รู้เลยอยู่ไหน
เราไม่ขอบอกนะว่าเราแบบว่าเราเจอพี่เขาที่ไหนเดี๋ยวคนตามมา
อืม โอ้
พี่แมลงเมี่ยงสวัสดีค่ะ
ไอ้อะไอ้อะ
ฉันบอกเลยว่าแฟนคลับพี่แมลงเมี่ยงไม่ต้องอิจฉาฉันคือบังเอิญแบบดีใจมากตอนแรกตกใจคิดว่าใคร
จะดีเหรอเพียว อืม ใช่ไหม เออ
เห็นเจอปุ๊บพี่แมลงเมี่ยงอ่ะอันนี้กินเหมือนเจอดาราจ้า
อืม ไอ้อะ ใช่ไหมเนอะไอ้
วันนี้แบบพี่ชิลมากอะแต่ดูสวยอะ
ธรรมดาแน่นมาจากข้างที่สวยมาจากข้างในนะคะ ฟิลเลอร์โบท็อกกูก็แน่นอยู่
บอกหนูบ้างเจ็บไหมหนูอยากทำทำไมบ้านหน้าหนูไม่เท่ากันหน้านี่จะใหญ่กว่าเพราะว่าเคี้ยวข้าวข้างเดียวเจ้
เห็นปะ อะไรนะ อย่าไปทำเลยลูก เปลี่ยนไปเคี้ยวอีกข้างสิลูกเห็นปะ
มันไม่ถนัด
ไม่ได้ไม่ได้ถอนฟันออกเราจะหน้าเท่ากันโอ้โหหน้าขาวโคตรเลยอะลืมพอดี
สวยมาก
ธรรมดา
เฮ้ยหนูพี่รู้ป่ะแบบว่าเราเห็นแต่ในคลิปในเฟซอะเราไม่คิดว่าจะเจอตัวจริงอะ
ธรรมดา เออ เออ ใช่ปะใช่เฮ้ย
พี่เจ้าชาว
ธรรมดาครับเฮ้ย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 
ฟังอะไร เชียร์เลย
นั่นไง คลิปแชร์เยอะไหมอะ
อ๋อไม่เยอะพี่200,000 กว่าคน
จ้าธรรมดา
เฮ้ยพี่กี่แสนแล้วตอนนี้
ล้านหนึ่งนะคะ
แบ่งมาให้หนูบ้าง
อย่าไปแท็กเด้อลูก
แบ่งมาให้หนูบ้าง แท็กพี่ไม่ได้ไม่มีสวยอะเมื่อไหร่จะมาทำรายการเราบ้าง
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่จะมาทำรายการนี้บ้าง
เฮ้ยคือทำตัวไม่ถูกเดี๋ยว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 ขอตั้ง
เฮ้ย ทำไมเขิน เขินอะไรไม่เอาไม่เขิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอพี่ตั้งสตินิดนึง
อะตั้งสติอะตั้ง
อ่ะตั้งสตินิดนึง
1 2
action ยู เนาะ
นี่เราพูด
ลูกกอก
ได้เต็มที่
ไม่กินสลัดพี่ไม่กินผัก
อ๋อไม่กินผักโอเค
ลูกกอกก็ไม่กินโอเคนะ
ได้ เอาเลย
น้องเพียวจริงๆพี่ก็ติดตามผลงานหนู
อย่ามาพี่จะรู้จักหนูได้ยังไง
ล่าสุดซูที่หนูถ่ายพี่ไปโผล่เล่มนั้นเหมือนกัน
เอ้ยจริงเหรอ
อยู่ตรงสันเล็กๆเบาๆเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
พูดจริง พูดจริงเหรอ
ใช่
มีโปรแกรมลงปกบ้างไหมคุณพี่มีโปรแกรมได้ลงปกอะไรบ้าง
มาละ อะไรนะคะ ไม่มีใครให้ลงสันอย่างเดียว ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อันนี้มุกปะเนี่ย
มีตรงไหนมีตรงไหนมีตรงไหนติดต่อให้ลงเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้ใช่ปะเออ
พูดไปพี่เขาเป็นคนตลกจริงเว้ยแบบ
เปล่าเป็นคนขายสวยไม่ได้ขายตลกใครไปทำงั้นนะใช่ปะรู้กันอยู่
โอเค โอเค
ธรรมดาไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทำงาน
โอ้ไม่ท
ถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ไปนั่งถ่ายแทนเดี๋ยวทำงานแทน
ำ แล้ว ให้พี่แมลงแม่ทำแทนแล้วเดี๋ยวเงินให้หนูนะโอเค
โอ้โห มันจะดีอะบางทีเรามาด้วยใจแต่ใจเป็ดใจไก่มันก็กินไม่ได้เดี๋ยวเปล่า
เอ อ ถูกต้องแน่ขอบคุณมากที่ได้เจอพี่แมลงเมี่ยงดีใจมากเดี๋ยวเรา
จ้ะนี่ตั้งใจมาหาเพียวเลยนะ
หลัง เอาทิชชู่มันเช็ดปากด้วยเลือดปากแบบออกแบบกัดฟันพูดสุดฤทธิ์อ่ะ
ธรรมดาตั้งใจมาตั้งใจมา
ได้ไงวะ
มาตามหาหัวใจเย้
เย้ จะมาหวานแถวนี้ไปดีกว่า
เออไปแล้วเหรอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ดีนะ
นี่ อันนี้แซ่บมากจะบอกว่านี่บังเอิญเจอพี่แมลงเมี่ยงนะคะโอ้โหพี่แมลงเมี่ยงจะบอกว่าถ้าเจ๊ได้ดูคลิปนี้นะคะ เป็นรายการเพียวนะคะแล้วก็ถ้าเกิดได้ดูในทีวีหรือว่าดูในย้อนหลังใน YouTube นั่นจะบอกว่าคิดถึงเจมากเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอไหมซึ่งเพียวทำพิธีกรที่นู่นแต่พี่แกนี่คือแบบว่าอารมณ์แบบบังเอิญไปแล้วก็เจอกันก็เลยเฮ้ยตายแล้วปกติคือเน็ตไอดอลคนดังในโซเชียลเนี่ยคือแบบเราไม่ได้คิดว่าจะเจอเขาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วพอเจอแล้วแบบเฮ้ยดีใจอ่ะแกเป็นคนที่เป็นกันเองมากตลกมากเจอกันวันแรกปุ๊บตีหัวกูเลยจ้า เป็นกันเองมากจริงๆอันนี้ไม่ได้โกรธนะคือแบบว่าเราชอบความเป็นตัวเองของเขาแล้วก็ชอบแบบพูดตรงๆเฮฮาดีถึงจะแรงแต่ก็แบบก็แล้วไงอ่ะแค่การพูดกันจาแต่จริงๆแล้วเขาก็น่ารักโอเค นางแบบมีนางอย่างงี้ด้วยแบบมีนางบอกว่านางเขินเว้ยคือพูดอะไรไม่ถูกอ่ะแล้วมีแบบเอาใหม่ได้ไหมคืออายอายอายแล้วก็1 2 3 action แล้วก็ถ่ายใหม่ ตลกพี่เขาเป็นคนตลกนี่ขนาดนางแต่งเซอร์ยังสวยอ่ะน่ารักน่ารักพี่แมลงเมี่ยงนะคะ แมลงเมี่ยงเจอแมลงเม่าเป็นไงล่ะเพียวยิ่งรั่วๆอยู่ ตลกตลกพอแกเขินหน่อยนี่ไม่ได้นะไอ้ตุ๊กตาในมือตีหัวเพียวเลยอ่ะ เฮียกูเพิ่งเจอวันแรกอะเนี่ย ไม่พอดีเพียวเป็นคนที่แบบว่าเล่นได้เพียวสนิทได้เลยแม้แต่กระทั่งวันเดียวก็โอเคนะเพียวชอบแบบเนี้ยชอบชอบ นางก็เขินเขินอยู่นะนี่ปึ้งน่ะโดนเลย <laughs> โดนเลย คลิปสุดท้ายแล้วเอาอีกหนึ่งคลิปใช่ไหมคะมาดูเลยคลิปสุดท้ายแล้วเย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพียวก็อยากจะแบบว่ามาบอกกิจกรรมดีๆนะคะฟังด้วยนะแล้วก็ต้องทำตามนะคะเพราะว่ากิจกรรมนี้ดีมากๆเลยค่ะคือมันเป็นโครงการ หอบไออุ่นส่งต่อความรักนะคะแด่น้องผู้ด้อยโอกาสค่ะที่โรงเรียนวัดดอนจันทร์นะคะจังหวัดเชียงใหม่เป็นโครงการดีๆนะคะที่แบบว่าบริษัท อาหารเสริมทั่วประเทศเลยนะคะเขาได้จัดทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อแบบน้องๆโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยมีเด็กประมาณ800กว่าคนนะแล้วแบบว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ยากไร้แล้วก็เป็นเด็กด้อยโอกาสคือแบบเป็น น้องเป็นเด็กกำพร้าด้วยน่าสงสารมากๆนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันนะคะแบบว่าทำบุญเยอะๆค่ะก็งานนะคะจะเริ่มวันที่15วันอาทิตย์นี้ค่ะ15ธันวานะคะตั้งแต่10โมงถึงบ่าย2นะคะถ้าเกิดใครนะคะอยู่ที่นู่นใกล้ๆเนี่ยก็ไปเจอกันได้นะคะมันเป็นแบบว่าเราจะเลี้ยงอาหารน้องๆกันแล้วก็ร่วมบริจาคสิ่งของกันนะคะให้น้องๆได้มีแบบว่าของเล่นของกินของใช้เพราะที่นู่นเนี่ยเขาจะขาดอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่มแม้กระทั่งยาสามัญประจำบ้านทุกอย่างเนี่ยใครใจบุญนะคะก็ไปร่วมบริจาคได้เลยด้วยตัวเองหรือถ้าใครนะคะที่แบบว่าไม่สะดวกไปแต่อยากช่วยอยากทำบุญเนี่ยอยากบริจาคสิ่งของแล้วก็เงินนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่บอสเราเลยนะคะก็คุณบอลค่ะเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะที่ใน status เพียวใน Facebook นะคะก็อย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะคะ15 ธันวานี้เราจะเจอกันนะคะที่โรงเรียนวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นะคะตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2เพียวเนี่ยก็ไปในนามพรีเซนเตอร์แล้วก็อยากจะไปเพราะว่าวันนั้นจะไม่รับงานอะไรเลยคือแบบอยากไปทำบุญจริงๆค่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรคืออยากมอบความอบอุ่นให้น้องๆเขานะคะแล้วก็อยากไปทำบุญจริงๆก็เพียวก็จะบริจาคสิ่งของส่วนตัวแม้ว่าจะเป็นตุ๊กตาน่ารักแบบเยอะเต็มห้องไปหมดเลยนะคะแล้วก็ เงินเล็กน้อยนะคะซึ่งเป็นค่ากลางวันให้เด็กๆด้วยนะคะใครที่ไปนะคะก็เจอกันได้เลยนะ15 ธันวานี้นะแล้วเจอกันค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่แบบว่าเพียวต้องออกมาโปรโมทนะคะกิจกรรมที่เพียวจะไปเชียงใหม่เพียวไปมาแล้วที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเพียวต้องไปเป็นในนามพรีเซนเตอร์ของ ผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นอาหารเสริมนะคะซึ่งแบบว่ามันเป็นการที่แบบเฮ้ยช่วยกันทำบุญมันเพียวชอบนะเพียวโอเคเพราะว่าเราอยากแบบว่าถ่ายคลิปแล้วก็ให้คนอื่นเขาได้ดูใน Facebook ใน YouTube นะคะว่าเนี่ยมันมีโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะโรงเรียนวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นะแบบว่าน้องๆเขาเนี่ยเป็นทั้งเด็กกำพร้าแล้วก็เด็กด้อยโอกาสคือแบบว่าน่าสงสารมากคือบางวันน่ะน้องแค่กินน้ำน้ำที่ น้ำข้าวเปล่ากับน้ำของมาม่าเพราะเส้นมันหมดแล้วมันไม่พอก็กินน้ำคือแบบ มันน่าสงสารนะเข้าใจว่าคือถ้าเราพอมีกำลังเนี่ยเราก็ช่วยเขาในเรื่องเงินค่าอาหารกลางวันหรือไม่ก็เครื่องนุ่งห่มเพราะว่าหน้าหนาวแล้วนะคะก็มีอะไรก็ช่วยๆกันน้องเป็นคนที่แบบน่าสงสารมากเราเพลไปแล้วรู้สึกอบอุ่นนะมีความสุขมากที่แบบเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าได้ช่วยน้องได้กินข้าวอิ่มสักหนึ่งมื้อก็ยังดีแล้วก็มีของใช้ให้น้องเขาบ้างแล้วก็ให้ความอุ่นกับน้องเขานะคะน้องเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะเขายังมีแบบว่าเอ้ยพี่ๆสนใจเขาอยู่อะไรอย่างงี้นะคะเราคนไทยมีอะไรก็ช่วยๆกันค่ะ จะได้แบบมีบุญสวยชาตินี้ด้วยนะทำบุญน่ะจะบอกให้ ไม่ได้สวยชาติหน้าแล้วทำบุญน่ะมันส่งให้เราแบบว่ามีงานมีเงินเรื่อยๆไงยิ่งคุณทำบุญเยอะๆนะคะทำบุญเยอะๆปุ๊บเนี่ยทำอะไรรู้ป่ะเราได้งานได้เงินไงพอได้เงินปุ๊บเอาไปทำหน้าเลยไปนั่นสวยเลยเห็นไหม <laughs> เก๋เวอร์นะคะคลิปของเราก็หมดลงแล้วนะคะแล้วก็ ขอกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง <laughs> จะบอกว่าช่วงหน้านะคะช่วงเพียวๆเนี่ยจะเจอเพียวกับสาวกระแตคนเดิมนะคะเพื่อนสาวเพียวสุดแซ่บคนนี้นะคะมาปุ๊บทีไรหัวเราะแน่นอนเพื่อนๆจะต้องบอกว่าอยากเจอแล้วก็มีกิจกรรมให้เราได้ทำกันด้วยห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องที่เราเดี๋ยวเจอกันแป๊บเดียวค่ะ
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 